สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชีพจรคนเมืองนะครับทาง Bangkok TV แล้วก็รายการดีๆอย่างนี้นะครับรวมทั้งอีกรายการหนึ่งก็คือตรงเป้าเข้าประเด็น เดี๋ยวนี้ก็มีการนำไปเผยแพร่นะครับผ่านทาง ทีวีจานดำนะครับก็คือช่องที่ 25 ของ PSI นะครับเป็น MCOT Network นอกจากนี้ท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่จะรับชมรายการดีๆอย่างนี้นะครับผ่านทางจานเหลืองหรือ DTV ได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากทางเว็บไซต์ www.cabletv.co.th นะครับวันนี้รายการชีพจรคนเมืองจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ทุกสุขนะครับเรื่องสวัสดิภาพและความปลอดภัยของชาวกรุงเทพมหานครรวมไปจนกระทั่งถึงประชาชนที่เดินทางสัญจรผ่านไปมาในกรุงเทพมหานครหรือเข้ามาทำงานมาเรียนหนังสือหรือว่าทำอะไรก็ตามในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าวันนี้เราจะข้ามไปอยู่ที่พื้นที่ฝั่งธนกันบ้างครับกองบังคับการนครบาล 9 นะครับหรือว่าบกน. 9 นะครับที่นี่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะโดยเฉพาะยิ่งช่วงน้องน้ำมาเยือนเมื่อปลายปีที่แล้วก็พื้นที่ของน9เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เจอกับน้องน้ำก็ไปเต็มๆเหมือนกันนอกจากนี้ปัญหาต่างๆครับเกี่ยวข้องกับเรื่องสวัสดิการสวัสดิภาพความปลอดภัยของประชาชนโดยทั่วไปของฝั่งธนก็น่าสนใจนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารู้จักกับทางผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 นะครับพลตำรวจตรีรัษฎากรยิ่งยงนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้การครับทางบกน. 9เนี่ยอยู่ทางฝั่งธน
ครับฝั่งธนครับ
อยู่ฝั่งธนมันอยู่ตรงไหนของฝั่งธนคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงไหนอยู่แถวแถวไหนครับบกน.
ครับ
9
คือบกน9จะเป็นฝั่งธนตะวันตกเฉียงใต้ครับ ฝั่งธนมี3บกนหรือ3 กองบังคับการนะครับ
ครับ
กองบังคับการตำรวจนครบาล7 จะอยู่ฝั่งธนตอนเหนือนะครับริมน้ำนะครับไปถึงจังหวัดนครปฐม
ครับ
กองบังคับการตำรวจนครบาล8จะเริ่มตั้งแต่ประมาณวงเวียนใหญ่ไปถึงลาดบูรณะ
อ๋อ ครับ
ทุ่งครุนะครับ
อืมอืม
ส่วนกองบังคับการตำรวจนครบาล9นะครับหรือบกน9ก็ถัดจากบกน8ไปทางตะวันตกถึงสมุทรสาคร
อืม
มีถนน3สายหลักคือถนนพระราม2
อืม
ถนนเอกชัยแต่ยังมีถนนตัดเช่นถนนกาญจนาถนน
อืม
กัลยาณพฤกษ์
ครับ
อีกมากมายนะครับ
ถนนสายรองนี่เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับแต่ว่าบกน.
ครับ
9เนี่ยดูจะเข้ามายากหน่อยนะคือถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้อาจจะหาลำบากนิดหน่อย
ครับเข้ามายาก ครับครับ
อยู่ใน ซอย
พระราม2 43
พระราม2 43นะเข้ามาสักเลี้ยวสัก 2-3 รอบก็จะถึงนะอาจจะอยู่ลึกหน่อยแต่ว่าเข้ามาข้างในแล้วดูปลอดโปร่งดูโอโถง
ครับ ครับ
แล้วก็มีพื้นที่ น่าสนใจมากนะฮะคือมีทั้งที่ทำการของบกน9มีทั้งที่พักของข้าราชการตำรวจ
ครับ ครับ
นะฮะรอบข้างก็มีโอร้านค้าร้านรวงเยอะแยะเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรทั้งหลายทั้งปวงพร้อมเลยนะฮะที่นี่เข้ามาแล้วอาจจะเข้ามายากหน่อยแต่เข้ามาแล้วเนี่ยดูเข้ามาเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยดูโปร่งดูสบายตา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการ จัดรูปแบบนะครับจัด layout เนี่ยน่าสนใจนะฮะมีการบรรยากาศโดยทั่วไปเข้ามาแล้วน่าสนใจนะฮะมีคำขวัญใช่ไหมครับท่านผู้บังคับการนะ
ครับคำขวัญครับ ครับ
ใส่ใจใกล้ชิดคิดจากประชาชน
ครับ
อันนี้เอามาจากไหนฮะหรือว่าเป็นสโลแกนมาตั้งนานแล้ว
คืออันนี้เป็นสโลแกนที่ผมนำมาใช้ครับเมื่อ
อ๋อ
ผมอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วเรามีวิสัยทัศน์ว่าสร้างสุขให้สังคมนะครับ
อืม
สังคมหมายถึงสังคมทุกภาคส่วนนะครับทั้งตำรวจ
ครับ
ทั้งชุมชน
อืม
ทั้งประชาชนทั่วไปที่ใช้บริการพื้นที่นี้นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการบริการบริษัทตำรวจบริการจราจร
อืม
การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับมีทุกด้านเลยครับ
ครับ
เราเชื่อว่าถ้าบริการดีบริการมาถึงทุกด้านนะครับ
อืมอืม
ประชาชนจะมีความสุข
ครับ
และเราก็จะสร้างสุขให้กับตำรวจด้วยครับ
อืม
เชื่อมั่นว่าถ้าตำรวจมีความสุข ประชาชนจะมีความสุขไปด้วยนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นประชาชนคือคนที่มาขอรับบริการ
ครับ
และทางเจ้าหน้าที่ในฐานะที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขคอยดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยก็ต้องใส่ใจดูแลครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาของสโลแกนว่าใส่ใจใกล้ชิดใส่ใจอย่างใกล้ชิดด้วยนะ
ครับ ครับ
ถ้าใส่ใจแบบห่างไกลเนี่ยก็ไม่ดีใช่ไหมต้องใกล้ชิดด้วยคิดจากประชาชนก็คือเอาความคิดของประชาชนเป็นหลัก
ไม่ดี ครับ ครับถูกต้องครับ
อ๋ออันนี้ก็เลยกลายเป็นสโลแกนของที่นี่ท่านผู้การมาอยู่ที่นี่นานเนี่ย
1 ปีครับ
1 ปีนะฮะ1 ปีก็มาทำอะไรที่นี่เยอะพอสมควรเดี๋ยวเบรกที่2ที่3เดี๋ยวจะไปดูว่าท่านผู้การเข้ามาแล้วทำอะไรบ้างรวมทั้งในส่วนของบกน9นะฮะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนั้นบกน9เมื่อสักครู่ท่านเรียนไว้อยู่ฝั่งธน
ครับ
นะฮะบกน9มีกี่สน
บกนะครับมีทั้งหมด10 สนครับ
10 สน
ก็คือสนเพชรเกษมสนภาษีเจริญหลักสองหนองแขมหนองค้างพลู
ครับ
บางขุนเทียนท่าข้ามแสมดำ
ครับ
บางบอนและเทียนทะเลครับ
อ๋อนี่จำได้ครบหมดแล้วทั้ง10 สนเลย
ครับ
เห็นบอกแบ่งเป็นฝั่งเหนือฝั่งใต้นะฮะทำไมแบ่งเป็นฝั่งเหนือฝั่งใต้อะ
คือจริงๆแยกตามถนนครับ
ครับ
ถนนสายเหนือหน่อยก็เป็นถนนเพชรเกษมนะครับมี5 สนถนนพระราม 2ก็มี5
อ๋อ
สนครับ
ครับก็อย่างละครึ่งพอดีเพราะฉะนั้นก็มีอยู่10
ครับ
สนนะฮะ 10 สนสภาพ
ครับ
ภูมิศาสตร์สภาพกายภาพของ10 สนเนี่ยเหมือนกันต่างกันไหมฮะ
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกันครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่เพื่อการพาณิชย์
ครับ
เกษตร
ไม่ใช่ครับพาณิชย์เกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมรวมกันเลยครับ
อุตสาหกรรม อืม
นอกจากนี้เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยบางส่วนด้วยนะครับ
ครับ
มีหมู่บ้านผุดขึ้นใหม่ๆหลายโครงการครับ
เยอะไหมหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่เยอะไหมฮะหมู่บ้านจัดสรรก็ดีที่อยู่คอนโดมิเนียมอะไรทั้งหลายทั้งปวงซึ่งกำลังฮอตฮิตมากในพื้นที่กรุงเทพขณะนี้
ครับ ในพื้นที่บกน9นะครับจะมักจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรครับคอนโดมิเนียมมีน้อยมากครับ
อืม อืมอืม
ที่เหลือก็เป็นชุมชนอาศัยดั้งเดิมครับ
ครับ
คืออยู่กับ พื้นที่มานาน
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มแรกครับ
ครับก็เป็นคนในพื้นที่ดั้งเดิม
ครับ
นะรุ่นอาจจะรุ่นอายุมากหน่อย
ครับอายุมากหน่อย
ส่วนรุ่นหลังๆมาก็อาจจะไปขยับขยายไปอยู่ที่อื่นไปมีครอบครัวไปอะไรนอกพื้นที่ออกไปแต่ว่าคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่
ครับ
ก็น่าจะเป็นคนชุดเดิม
ครับเป็นชุดเดิมคือประชาชนส่วนใหญ่ครับ
อืม
จะเป็นคนชุดเดิมนะครับโดยหลักเป็นชุดเดิมคือที่อยู่กันมาแต่ปู่ย่าตายายนะครับ
ครับ อืมอืม
ส่วนหนึ่งคือขยับขยายมาจากฝั่งกรุงเทพ
ครับ
หรือฝั่งบกน8ซึ่งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาขยับขยายมานะครับ
อ๋อขยับมาฝั่งนี้หลังจากที่มันแออัดหรืออะไรยังไงก็ว่ากันมาครับ
ส่วน ครับ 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 ส่วนใหญ่จะเป็นSME หรืออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับ
อืม ครับขนาดกลางขนาดย่อมอ่ะ
ขนาดกลางย่อม
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีขนาดใหญ่
อืม
โรงงานที่เป็นแบรนด์หรือเป็นOEM เป็นรับจ้างผลิตจากแบรนด์ต่างประเทศอีกมากมายเป็นโรงงานใหญ่ๆนะครับก็จะมีชุมชนคนงานเกิดขึ้นด้วยนะครับในพื้นที่นี้
ครับ อืม ครับ อ๋อครับก็ถ้าพูดถึงในสภาพปัจจุบันก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ผสมผสานระหว่างเก่ากับใหม่
ครับ
นะฮะผสมผสานกันลงตัวไหมท่านผู้การ
ก็ ไม่ลงตัวเท่าไหร่นะ
ไม่ลงตัวเท่าไหร่
เกิดการปะทะกันทางสังคมนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือ ความแตกต่างทางรายได้ความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นนะครับเศรษฐกิจและสังคมที่แตกต่างกันก็เกิดการปะทะกันขึ้นมาบ้าง
อืม อืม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  ครับ อืมอืม
แต่ว่ามันอยู่ใน ขอบเขตที่เราสามารถควบคุมได้
ครับ
ไม่เกิดผลกระทบต่อสังคมมากนัก
ครับครับอย่างกลุ่มที่ทำพื้นที่เกษตร
ครับ
อาจจะไม่ค่อยอยากให้ความเจริญเข้าไปสักเท่าไหร่ไม่อยากให้โรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาสักเท่าไหร่แต่ว่าคนที่เข้ามาลงทุนก็มองว่าพื้นที่เกษตรก็ มันสภาพอากาศดูที่เป็นโปร่งมันดีกว่าก็อยากจะขยับพื้นที่เข้าไปมันมีแรงเสียดทานหรือว่าความเห็นที่ต่างกันจนต้องมาพึ่งตำรวจพึ่งเจ้าที่บ้านเมืองไหมฮะ
ไม่มีครับสังคมที่ค่อนข้างสงบสุข
ไม่มีฮะ อืม
ชุมชนจะมีการผสมผสานกันนะครับ
ครับ
ทางโรงงานก็ยังดูสภาพสิ่งแวดล้อมและชุมชนอยู่นะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของ นักธุรกิจก็มีการ คืนกำไรสู่สังคมนะครับก็เราก็สามารถอยู่กันได้
อืม ครับ
ในส่วนของภาคเกษตรนั้นไม่ค่อยจะมีปัญหาครับ
อืม
เพราะว่าเป็นส่วนน้อย
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ติดทะเล
อืม
ที่นี่เป็น พื้นที่เดียวของกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่ติดทะเลนะครับ
อ๋อเลยฮะ
เป็นที่เดียวครับ
อ๋อ บกน9เนี่ยติดทะเล
ครับติดทะเลครับ
ครับแล้วแสดงว่าติดทะเลมันก็ต้องมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนที่คนกรุงเทพอาจจะมาอาศัยมา entertainment พาครอบครัวมาในช่วงวันหยุดอะไรพวกนี้
ครับ
มีเยอะไหมครับท่านผู้การ
มีที่เดียวเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่ครับร้านซีฟู้ดที่ชื่อดังครับ
มี อ๋อเป็นร้านอาหารส่วนใหญ่แต่ว่ามันติดกับทะเลนะบรรยากาศก็คงจะดีนะใครอยากจะแวะเวียนมานะฮะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็พาครอบครัวมาก่อนกรุงเทพแสดงว่ามันก็มีอะไรดีๆเยอะเพียงแต่ข้ามฝั่งมาหน่อย
ครับติดทะเลครับ ครับ ครับ ครับ
นะบกน9อยู่ทางฝั่งธนเนี่ยนะมาไม่ไกลคือสภาพการจราจรอาจจะเป็นบางวันบางวันอาจจะติดแต่ว่าบางวันอย่างวันนี้ผมมาเนี่ยไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
ปกติแล้วมันจะติดหรือไม่ติดโดยส่วนใหญ่
จะติดช่วง rush hour ครับ
อ๋อรัชอา
คือ ถนนพระรามสองนะครับหรือเพชรเกษมเป็นถนนที่เข้าออกเมืองนะครับ
ครับ
ตอนเช้าคนเข้าเมืองมาก
อืม
พอช่วงเย็นคนก็ออกนอกเมือง
ครับ
นะครับเป็นเส้นทางเป็นประตูเข้าออกของกรุงเทพมหานคร
อ๋อครับถ้าจะลงต้องลงใต้ออกไปนครปฐมอะไรก็ต้องผ่าน
ครับ ครับ
ทางซีกด้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือช่วงเช้าเข้าเมืองติดแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ว่าขาช่วงเย็นก็ออกนอกเมืองก็คือคนทยอยกลับ
ครับ
นะฮะอันนี้คือสภาพภูมิศาสตร์โดยทั่วไปของทางบกน9
ครับ
ส่วนเรื่องปัญหาโดยภาพรวมเป็นยังไงฮะปัญหา ความเดือดร้อนปัญหาเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรในพื้นที่ของบกน9นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ปัญหาอาชญากรรมนะครับ
อืม
สถิติอาชญากรรมของเราเกิดขึ้นน้อย
อืม
เพราะเรามีการศึกษาปัญหาจากพื้นที่นะครับ
ครับ
แล้วก็จัดสายตรวจจัดมาตรการป้องกันที่เหมาะสมกับ แต่ละพื้นที่ชุมชนโรงงานชุมชนพักอาศัยชุมชนย่านเขตหมู่บ้าน
ครับ
ต่างๆแล้วก็จะมีมาตรการต่างกันครับ
อืม ครับ
ก็สามารถควบคุมได้และเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น
อืม
ที่นี่มักจะเป็นคดีที่ถ้าคดีอุกชะกันนะครับมักจะเป็นคดีฆ่ากันมากกว่า
อืม
เป็นเรื่องของคนงานที่ดื่มสุรากันอะไรกันซึ่งเรามีมาตรการป้องกันอยู่แล้วแต่เมื่อเหตุเกิดขึ้นเราก็จับได้เกือบ
อืม ครับ
100% ครับ
อืม
เกิน 90% ครับ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานอาจจะระดับล่างหน่อยเป็นแรงงานไทยหรือว่าแรงงานต่างประเทศที่เข้ามา
ครับ ครับ มีทั้งแรงงานไทยและต่างชาติครับ
อืมครับ
แต่ที่มีปัญหากันก็ส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับ
อ๋อเป็นคนไทยเหรอฮะไม่ได้เกี่ยวกับต่างชาติไม่ใช่แรงงานต่างด้าวอะไรเลยนะ
ครับมีบางส่วนครับ
อืมอืม
แต่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานไทยฮะ
อ๋อเหรอฮะทำไมแรงงานไทยมันใจร้อนขนาดนั้นเลยผู้การ
ก็คงจะเป็นการดื่มเหล้าแล้วก็
เออ
มีการ
ครับ
ปะทะกันทางคารมกันมากกว่าครับ
ทางอารมณ์ทางคารมนะคือแรกๆถ้าไม่มีน้ำเปลี่ยนนิสัยก็เป็นเพื่อนกันคุยกันได้ปกติแต่พอตั้งวงเมื่อไหร่นะอันนี้ก็ต้องระวังนะ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ใครยับยั้งชั่งใจไม่ได้ก็คงจะมีปัญหามันก็คงจะเหมือนกันกับสภาพพื้นที่อื่นๆผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือปกติธรรมดาถ้าไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คุยกันฉันมิตรได้แต่พอดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปั๊บมันมักจะมีเรื่องที่มันพูดกันไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะและสุดท้ายก็ใช้กำลังบ้างใช้อาวุธมีเยอะแค่ไหนท่านตัว
ไม่มากครับไม่มากครับ
ไม่มากนะ เป็นกระสายยา
ครับเป็นกระสายยา
กระสายยาให้ทางตำรวจได้มีคดีเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมได้ทำบ้างนะฮะ
ครับ
ที่มายืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้การเพราะว่านอกเหนือจากจะมีรายชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนเนี่ยภาค 9อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่เดียวนะฮะ จะมีเรื่องที่น่าสนใจมากในบกน9เพราะว่ามีซอยเตรียมนายพลด้วยนะครับแล้วก็ยังมี ภาพนะครับภาพกับป้ายชื่อของ ท่านรองผู้การ
ครับ
นะฮะที่ในจำนวนนี้มีหลายท่านนะครับที่จะขยับขึ้นเป็นนายพลเดี๋ยวช่วงเบรกสุดท้ายจะพาไปดูนะว่ามีท่านไหนบ้างถึงขั้นกับที่นี่มีการตกแต่งตอนนี้ว่าเป็นซอยเตรียมนายพลนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งถือเป็นสีสันและก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของที่นี่ครับแน่นอนที่สุดถ้า ทำงานแล้วนะครับปฏิบัติภารกิจแล้วเนี่ยถ้าไม่เข้าตาโอกาสที่จะเติบโตโอกาสที่จะก้าวหน้าก็คงจะลำบากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าขยับขึ้นมาขนาดนี้ก็แสดงว่าที่นี่ก็มีผลงานกันพอสมควรทีเดียว ในรอบปีที่ท่านมาอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือ ทุกคนมีความสุขครับ
มีความสุขนะ
ตามที่เราบอก
ตัวท่านดุป่ะ
ไม่ดุครับ
ไม่ดุนะเจอลูกน้องเจอผู้ใต้บังคับบัญชานี่
ครับผมขออนุญาตนะฮะ ความสุขที่เกิดขึ้นครับ มันเกิดจากการกระทำของทุกๆคน ทำงานทำด้วยใจครับ
ทำด้วยใจ
ใส่ใจใกล้ชิดคิดจากประชาชนครับ
ครับ
ใส่ใจคือทำด้วยใจ
ครับ
ผมเชื่อมันว่าถ้าเขาทำด้วยใจมันไปได้ดีเอง
อืม
ถ้าทำรายการทีวีทำด้วยใจรายการทีวีจะดีมาก
อืมอืม
ถ้าทำแบบตามคำสั่งทำแบบขอบที
อืม
มันไม่เกิดประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องให้ทุกคนทำด้วยใจ
อ่า ครับ
หรือเอาใจไปใส่ในงานครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าได้พอจะต้องใกล้ชิดนั่นคือใกล้ชิดกับปัญหา
อืม
ใกล้ชิดกับสถานการณ์ใกล้ชิดพื้นที่ใกล้ชิดข้อมูลใกล้ชิดกับประชาชน
ครับ อืม
มันจะเห็นอะไรหลากหลายแล้วเราจะไปได้ถูกทาง
ครับ อืม
การทำงานการแก้ปัญหาจะไปอย่างถูกทางครับ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือใกล้ชิดประชาชนนะครับ เป็นแนวคิดที่เรียกว่า outside in นะครับเอาความต้องการของชุมชนหรือประชาชนเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
มาเป็นหลักคิด
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราทำถูกแต่มันไม่ถูกใจเขาก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม อืม ครับ
สมมติว่าเรามีอาวุธครบมือนะครับในการป้องกันอาชญากรรมมันอาจจะดีครับแต่ชาวบ้านไม่ต้องการเพราะที่นี่ไม่ได้อาชญากรรมสูงขนาดนั้น
อืม ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องพกอาวุธกันครบมือขนาดนั้น
อืม
เขาต้องการที่จะให้ตำรวจยิ้มมากกว่าแล้วก็ต้อง
ครับ
เอาแนวคิดเอาความรู้สึกเข้ามาเป็นโจทย์ในการทำงานของเรา
ครับ ก็อย่างที่ท่านว่านะครับ outside in แทนที่จะเป็น inside out เวลาไปเจอชาวบ้านตำรวจที่นี่มีรอยยิ้มไหม
ครับ มีครับ
มีรอยยิ้มนะ
เราฝึกฝนกันมาตลอดครับ
ครับทุกคนต้องยิ้มต้องยิ้มได้นะเจอประชาชนจะต้องยิ้มไม่ใช่เจอแล้วเนี่ยหน้าตาบึ้งบูดไม่ใช่นะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะของ ในส่วนของบกน.9นะครับที่ ท่าน เป็นผู้การอยู่นะฮะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะนะฮะโครงการที่ท่านทำนอกเหนือจากเรื่องการพยายามที่จะเข้าไปดูแลปัญหาไปดูแลทุกสุขไปดูแลเรื่องสวัสดิภาพและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่แล้วนะครับทั้งชาวกรุงเทพมหานครเองก็ดีหรือแม้แต่คนที่เดินทางผ่านไปมาหรือก็มาทำงานทำการในทั้งหลายทั้งปวงโครงการหนึ่งซึ่งน่าจะบอกว่าเป็นผลงานของท่านด้วยเป็นผลงานของบกน.9ด้วยนะครับก็คือโครงการ โครงการสีขาวชุมชนสีขาวบ้านสีขาวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันในเบรกหน้าเพราะว่านี่เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากนะครับสนหนึ่งต้องมีอย่างน้อย3ชุมชน
ชุมชนสีขาวครับ ครับผม
นะฮะ3ชุมชนมี10สน30ชุมชนแล้วประกาศเรียบร้อยนะครับประกาศพันธกิจเรียบร้อยประกาศตัวเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นพื้นที่ปลอดยาเสพติดนะครับวิธีการที่จะนำมาสู่ตรงนี้แน่นอนว่าไม่ง่ายแน่นอนนะฮะแต่ว่า วิธีการ มาถึงวันนี้เนี่ยทำอย่างไรบ้างแล้วที่สำคัญก็คือว่าจะรักษาโครงการดีๆอย่างนี้เอาไว้เนี่ยอย่างไรเพราะว่าปัญหาเรื่องยาเสพติดก็รู้ๆกันอยู่นะครับไม่ใช่เฉพาะที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะบกน. 9 พื้นที่โดยทั่วไปเนี่ยเกือบทุกพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ยาเสพติดกลับมาแล้ว
ครับ ครับ
กลับมาถึงขั้นที่ท่านผู้การบอกว่าบางทีตัวเลขที่ได้ที่จับได้อาจจะเป็นส่วนน้อย
ครับ
ถ้าเทียบกับ จำนวนปริมาณของยาเสพติดที่ผลิตออกมาจริง
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเพราะว่าผู้ผลิตไม่ยอมแจ้งให้เราว่ามันผลิตมาเท่าไหร่นะ
ครับ
<laughs> เราก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่านี่เป็นโครงการหนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับมาในเบรกหน้าเนี่ยเราจะพา ท่านผู้ชมนะครับไปดูนะครับว่ารายละเอียดโครงการชุมชนสีขาวของบกน. 9เนี่ยเป็นอย่างไรพักกันครู่เดียวครับ